อัดคลิปทั้งน้ำตาพูดความในใจถึงอุ้ม ลักขณา ฝากถึงน้องการ์ตูน ลูกสาวอดีตสามี บอล กฤษณะ หลังตัดสินใจแยกทางปิดฉากชีวิตคู่ อุ้ม ลักขณา อัดคลิปทั้งน้ำตาพูดความในใจถึงน้องการ์ตูน ลูกสาวอดีตสามี บอล กฤษณะ ขอบคุณที่รักหม่าม้ากับน้องอย่างสุดหัวใจ ซิงเกิลมัมสุดแซ่บ อุ้ม ลักขณา ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ยุติบทบาทสามีภรรยาเซ็นใบหย่ากับบอล กฤษณะ เหลือไว้เพียงสถานะพ่อแม่ของลูกเท่านั้น ซึ่งตัวอุ้มเองย้ำว่าเธอยังรักและเป็นแม่ของน้องการ์ตูน ลูกสาวของบอลเช่นเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ล่าสุดสาวอุ้มได้เผยคลิปผ่านทางช่อง YouTube อุ้ม ลักขณา ตอนบอกลาเชียงใหม่ เตรียมกลับกรุงเทพ EP 3 I Disney Diary โดยในช่วงหนึ่งของคลิป อุ้มได้เผยความในใจทั้งน้ำตาถึงน้องการ์ตูน ลูกสาวคนโตของอดีตสามี ซึ่งเธอเองนั้นรักเหมือนลูกแท้ๆของตัวเองอีกคน ความในใจถึงลูกสาวนะคะ น้องการ์ตูน หม่าม้าจะเป็น safe zone ของลูกตลอดไป ตลอดชีวิต หม่าม้าขอบคุณนะคะลูก ที่ให้หม่าม้าได้เป็นหม่าม้าของลูก และลูกเป็นลูกที่น่ารักเสมอตลอดมา และจะเป็นแบบนั้นตลอดไปนะคะ หม่าม้ารักลูกนะ หม่าม้าจะคอยดูการเจริญเติบโตของลูกตลอดทุกก้าวของชีวิตนะคะ มีอะไรไม่สบายใจก็โทรหาหม่าม้าได้ตลอดเวลานะลูกนะ มีโอกาสเราก็ต้องเจอกันบ่อยๆ หม่าม้าจะดูความสำเร็จของลูกหม่าม้า ขอบคุณลูกนะ ที่ลูกรักหม่าม้า รักน้อง ไม่ว่าจะเป็นยังไง อะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ ลูกก็จะเป็นพี่สาวของน้องดิสนีย์ เป็นลูกสาวของหม่าม้าตลอดไปนะลูกนะ ตั้งใจเรียนให้จบมหาวิทยาลัยเร็วๆนะคะ จะได้ไปใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ หม่าม้าไม่ได้อยู่ดูแลลูกตรงนี้ ไม่ได้อยู่ดูแลลูกเหมือนเดิม เพราะมีเสียงสั่นที่คอยอยู่ข้างๆ แต่หม่าม้าก็จะไม่ไปไหน หม่าม้าอยู่กรุงเทพกับน้อง ถ้าลูกมีอะไรลูกโทรหาหม่าม้าได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะลูกนะ มีอะไรไม่สบายใจอยากจะปรึกษาหม่าม้า ลูกบอกหม่าม้าได้เสมอเลยนะลูกนะ ดูแลตัวเองดีๆนะคะ ให้ลูกมีความสุข ทั้งกาย ทั้งใจ หม่าม้าจะดูการเจริญเติบโตของลูกไปตลอดชีวิต และเราอย่าลืมกันและกันนะลูกนะ หม่าม้าขอบคุณที่ลูกรักหม่าม้ากับน้องอย่างสุดหัวใจ และหม่าม้าก็รักลูกสุดหัวใจเหมือนกัน ร้องไห้ ถึงแม้อะไรอะไรมันจะเปลี่ยนไป แต่หม่าม้ารู้ว่าลูกเข้าใจทุกอย่าง หม่าม้าขอบใจที่ลูกเข้าใจหม่าม้าและอยู่เคียงข้างหม่าม้ามา ดูแลตัวเอง ดูแลป๊าป๊าดีๆนะคะ ยังไงป๊าป๊าก็รักลูกมากที่สุด หม่าม้าก็รักลูกมากที่สุดเหมือนกันนะ ไว้ปิดเทอมเรามาเจอกันนะคะ I love you.